เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่
พี่น้อง ผู้รักชาติรักแผ่นดิน ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยครับผมขอกราบคารวะพี่น้องครับ วันนี้ เป็นวันประวัติศาสตร์ของชาติไทย ที่มวลมหาประชาชนทั่วประเทศ ได้ลุกขึ้น ด้วยความกล้าหาญด้วยความรักชาติ มาต่อต้านรัฐบาล และประกาศจุดยืนของมวลมหาประชาชน เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ และขจัดระบอบทักษิณให้พ้นไปจากแผ่นดินไทย เป็นการลุกขึ้นต่อสู้ของมวลมหาประชาชน ด้วยความกล้าหาญ เป็นจำนวนล้านล้านคน อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ในประเทศไทย และกับผม ได้ แถลงการ ในนามของกปปส.แสดงจุดยืน ของมวลมหาประชาชน ให้เป็นที่ทราบ กันโดยทั่วกันแล้ว เวลานี้ ก็ผมมีเรื่อง ที่จะขออนุญาต กราบเรียน ต่อพี่น้องประชาชน พี่น้องข้าราชการ ทุกหมู่เหล่า เพื่อจะ ประกอบ การพิจารณา การตัดสินใจ ของบรรดาข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และข้าราชการ ของพี่น้องประชาชนทั้งหลาย พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อประมาณ1 ชั่วโมงเศษที่ผ่านมา กระผมได้พบกับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และได้มีการพูดคุยกัน ต่อหน้า ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารอากาศ การพบกันครั้งนี้ ไม่ได้มีการเจรจาต่อรองใดๆผมได้เรียนต่อหน้า ผู้บัญชาการ ทั้งสามเหล่าทัพว่า ผมไม่ได้รับมอบหมาย จากพี่น้องประชาชน ให้มาเจรจาต่อรองใดๆกับรัฐบาลทั้งสิ้น ผมเพียงแต่จะมาบอกกับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า บัดนี้ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ได้ลุกขึ้นแสดงความเป็นเจ้าของประเทศไทย ประชาชนคนไทย ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง ได้ประกาศตัว ลุกขึ้น ทวงคืนประเทศไทย จากระบอบทักษิณในวันนี้แล้วอย่างเปิดเผยและกล้าหาญ กระผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร หมดความชอบธรรมทางกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ ประกาศ ไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งนั่นหมายความว่า รัฐบาลนี้ ปฏิเสธที่จะเคารพและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญจึงเป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกต่อไป นอกจาก จะเป็นรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว รัฐบาลนี้ ก็หมดความชอบธรรมในทางการเมือง ที่จะบริหารประเทศอีกต่อไป เพราะประชาชนเจ้าของประเทศ เขาได้ลุกขึ้นยืน ปฏิเสธอำนาจในการบริหารราชการบ้านเมืองของรัฐบาลชุดนี้แล้วในวันนี้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และผม ได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า ประชาชน มีความประสงค์ ที่จะใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ซึ่งจะเป็นประชาธิปไตยทางตรง และประชาชน มีเจตนารมณ์ร่วมกันแน่วแน่ว่า จะเข้ามา จัดการแก้ไขบ้านเมือง ด้วยมือของประชาชนเอง และ ถ้านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยอมฟังเสียงประชาชน ยอมส่งมอบอำนาจให้กับประชาชนโดยดี เราก็จะปฏิบัติต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ด้วยความเป็นสุภาพชน เพราะพวกเราทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นพลเมืองดีทั้งสิ้น เหตุที่ประชาชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจลุกขึ้น ประกาศตน ที่จะเข้ามาจัดการบริหารบ้านเมือง ด้วยมือของประชาชนเอง เพราะประชาชน ไม่สามารถที่จะอดทนต่อระบอบทักษิณได้อีกต่อไป จึงขอให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ฟังเสียงประชาชน และยอมที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน ประชาชน ไม่พึงพอใจ ที่จะให้มีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ไม่พึงพอใจเพียงแค่ ยุบสภา หรือนายกลาออก แต่ประชาชน ประสงค์ ที่จะเข้ามา ดำเนินการ ด้วยอำนาจของประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยนั้น ได้เปลี่ยนแปลง ไปเป็นประเทศ ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันสมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุข และนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการให้ผม บอกกับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยตรงซึ่งหน้าและชัดเจนที่สุด ผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต่อหน้าท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพว่า มวลมหาประชาชน ลุกขึ้นกระทำการครั้งนี้ เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ และเพื่อประเทศไทย ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง หรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ต่อไปนี้ เป็นเรื่องของประชาชน ไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองใดทั้งสิ้น จนกว่า ประชาชน จะได้จัดตั้งสภาประชาชน และรัฐบาลของประชาชน เพื่อดำเนินการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ปฏิรูปบ้านเมือง ให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ก็จะคืนอำนาจ ให้เป็นการตัดสินตามกระบวนการประชาธิปไตย พรรคการเมืองใด จะลงมาสมัครรับเลือกตั้ง ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกา ที่เป็นประชาธิปไตยอันบริสุทธิ์ และภาระของประชาชน ก็จะสิ้นสุดลงเมื่อบ้านเมืองได้รับการจัดการอย่างเรียบร้อยอย่างที่ผมกราบเรียนมานี้ และผมได้ แจ้งให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ทราบว่า ทางออกของประเทศไทยมีอย่างเดียว คือให้ประชาชน ได้เข้ามามีอำนาจ ในการจัดการประเทศ ตามเจตนารมณ์ ของประชาชนโดยรวมทั้งประเทศที่ลุกขึ้นในคราวนี้ สิ่งที่มวลมหาประชาชน ได้ดำเนินการมา และดำเนินการต่อไป จะต้องเสร็จสิ้นเรียบร้อย จึงไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีข้อต่อรองใดๆ ที่จะเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลโดยนายคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะยินยอมโดยดี มอบอำนาจคืนให้กับประชาชน หรือจะดำเนินการอย่างไร ก็เป็นเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะ ส่วนประชาชน จะเดินหน้าต่อไป จนกว่าจะ มีอำนาจ ในการบริหารจัดการประเทศ โดยเต็มที่และบรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนทั้งหลาย ได้กำหนดร่วมกันในครั้งนี้เท่านั้น นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ได้ตอบ ข้อ ที่กระผม ได้กราบเรียนไปแต่อย่างใดทั้งสิ้น ผมถือว่า ผมได้เป็นตัวและผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า นี่จะเป็นการพบกันครั้งเดียวระหว่างผมกับคุณยิ่งลักษณ์และจะไม่มีการพบกันอีกจนกว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชน ผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า มวลมหาประชาชนกระทำการครั้งนี้ จะยึดหลัก สันติ สงบ และปราศจากอาวุธ จะใช้วิธีการอหิงสาเท่านั้นไม่ว่ารัฐบาลจะใช้วิธีการอย่างไรกับเรา เราก็จะเดินหน้าด้วยวิธีการสันติสงบปราศจากอาวุธต่อไปและไม่กลัวรัฐบาล ผมได้แจ้งให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทราบว่า ถ้าหากฝ่ายรัฐบาล ใช้มาตรการรุนแรงกับประชาชน มีผู้บาดเจ็บ มีผู้เสียชีวิต แบบที่รัฐบาล ทำกับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อคืน ถ้านายกคิดจะปราบปรามประชาชน จะจับกุมผม หรือจะฆ่าผม ก็จะมีประชาชนอีกหลายสิบล้านลุกขึ้นมาทำการแทนผมจนกว่าจะบรรลุผลตามเจตนารมณ์ของประชาชน ให้นายกยิ่งลักษณ์ ได้พึงตระดับว่า ประชาชนทั้งประเทศ ไม่อดทนอีกต่อไป และไม่มีเวลา ให้รัฐบาล ยืดเยื้อ เจรจา ด้วยประการใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่ไม่ใช่เงื่อนไข ไม่ใช่การต่อรองแต่เป็นเจตนารมณ์ร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศที่ไม่ยอมให้มีระบอบทักษิณในแผ่นดินนี้อีกต่อไปแล้ว พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ที่ผมตัดสินใจ ไปพบ กับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะ เป็นการพบกัน ต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ ไม่มีอะไรที่จะเป็นความลับ ไม่มีเรื่องลับลมคมใน เป็นเรื่องที่จะสื่อสารให้เข้าใจว่า ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศ คิดอย่างไรและต้องการอย่างไรเท่านั้นเอง ผมจะไม่ขอพูดถึงรายละเอียด ของการ พูดจาตอบโต้ แต่ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า เป็นโอกาสดี ที่ผมในฐานะตัวแทนของมวลมหาประชาชน ได้ประกาศจุดยืนของมวลมหาประชาชน ในการกระทำการครั้งนี้ ต่อหน้าผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งสามเหล่าทัพอย่างเปิดเผยชัดแจ้งและตรงไปวางอาวุธ ไม่ทำร้ายประชาชนอีกต่อไป เราก็พร้อมที่อ้าแขนต้อนรับเพราะตำรวจเหล่านั้นก็เป็นข้าราชการของประชาชนเช่นเดียวกัน ผมได้บอก คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่วันนี้ มวลมหาประชาชน ต้องไปล้อมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองบัญชาการตำรวจนครบาล ก็เพราะไม่ต้องการให้ตำรวจเหล่านั้น ยกกำลังพร้อมอาวุธออกมาทำร้ายประชาชนเป็นการป้องกันตนโดยชอบตามกฎหมายและประเพณีนิยมของอารยะขัดขืนโดยแท้ ในการพบกันคราวนี้ ผมคิดว่าเป็นข่าวดี เพราะผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ ได้แสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า กองทัพ ยืนอยู่ข้างประเทศไทย ท่านผู้บัญชาการทหารบก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้พูด ต่อหน้าผู้บัญชาการ ทุกเหล่าทัพและนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า กองทัพไม่ต้องการเห็นประชาชนบาดเจ็บล้มตายเพราะกองทัพยืนอยู่ข้างประเทศไทย ผมได้ เรียนกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพว่า พวกเราที่ลุกขึ้นกระทำการครั้งนี้ มีเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ ทำงานครั้งนี้เพื่อประเทศไทยเพื่อลูกหลานของเรา และเราจะยึดหลักสันติอหิงสา เราไม่บีบบังคับกดดันข้าราชการกลุ่มใดทั้งสิ้น แต่เราเรียกร้องให้ข้าราชการพลเรือน ตำรวจทหารได้ใช้ดุลยพินิจและตัดสินใจยืนอยู่ข้างประชาชน ฉะนั้น ขอกราบเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินทั้งหลายว่า เราจะเดินหน้าปฏิบัติการของเราต่อไป ขอเรียนไปถึงข้าราชการ ทุกกรมกอง ทุกแผนกการ ไม่ว่าท่านจะเป็นพลเรือนหรือตำรวจหรือทหาร ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ท่านต้องหยุดปฏิบัติราชการ ไม่ทำตน เป็นสมุนรับใช้ระบอบทักษิณอีกต่อไปและจงมายืนอยู่ข้างประชาชน โอกาสนี้ ผมก็จะเรียนไปถึงพี่น้อง มวลมหาประชาชน ที่ได้ไปปฏิบัติการ อยู่ที่บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ว่าขอให้พี่น้องทั้งหลาย อดกลั้น อดทน อยู่ที่นั่น และ ไม่แสดงอาการที่รุนแรงใดๆทั้งสิ้น รวมทั้งพี่น้องทั้งหลาย ที่ได้รวมตัวกันอยู่บริเวณรอบๆทำเนียบรัฐบาล ผมได้บอกกับ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหลายว่า เรารู้ดี ว่าการที่จะต้อง กระทำการอย่างนี้ หรือแม้แต่จะต้องล่วงล้ำ เข้าไปในพื้นที่ของทางราชการ เป็นความจำเป็น และเราพร้อม ที่จะรับการดำเนินคดีพิจารณาคดีตามกฎหมายโดยไม่หลีกเลี่ยงขอให้ชาติอยู่รอดและเดินหน้าไปได้มวลมหาประชาชนพอใจแล้ว นี่คือ สิ่งที่ผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และมาสรุปให้พี่น้องได้ฟัง โดยย่อๆขอเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนว่า โอกาสนี้เท่านั้นพี่น้องครับ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ให้ดีขึ้นได้ ให้รอดพ้น จากอำนาจของระบอบทักษิณ และขอให้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ได้มั่นใจว่า ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั้น อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของปวงชนชาวไทย เมื่อรัฐล้มเหลวที่จะบริหารราชการ จึงเป็นความชอบธรรมที่ประชาชนจะเข้ามาดำเนินการจัดการเพื่อให้ประเทศคืนกลับสู่ภาวะปกติและให้ประเทศเดินหน้าไปได้เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและแผ่นดินไทยโดยรวมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะขอสรุปกับพี่น้องทั้งหลายและขอความร่วมมือพี่น้องทั้งหลายลุกขึ้นแสดงพลังโดยพร้อมเพรียงกันเข้าร่วมทุกโครงการทุกแผนการทุกการปฏิบัติการของมวลมหาประชาชนโดยพร้อมเพรียงกันครับ ขออนุญาต เป็นตัวแทนของมวลมหาประชาชน เรียนกับพี่น้องข้าราชการอีกครั้งหนึ่งว่า ท่าน ต้องตัดสินใจ ตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ที่จะต้องหยุดงานโดยพร้อมเพรียงกันโดยสมัครใจ ด้วยหัวใจของท่านเองที่มีสำนึก รู้ผิดรู้ถูกรู้ว่าประโยชน์ของชาติและประโยชน์ของประชาชนอยู่ที่ไหนประชาชนรอคำตัดสินใจของท่านในวันพรุ่งนี้ครับ ผมขอย้ำกับข้าราชการทั้งหลาย ว่า รัฐบาลนี้ หมดความชอบธรรมทางกฎหมายแล้ว รัฐบาลนี้ ได้แสดงตนเป็นผู้กบฏต่อรัฐธรรมนูญและมวลมหาประชาชนได้ลุกขึ้นแสดงตนเป็นผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องข้าราชการทั้งหลายได้ตัดสินใจเพื่อชาติและประชาชนโดยพร้อมเพรียงกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับขอกราบขอบพระคุณครับ